สนับสนุนโดยสุดยอดเหนือระดับเครื่องเล่น DVD Blu-ray Leona BR444 จาก Leona
เลอสยาสายทิพย์ที่นอนนุ่มเนื้อเพื่อสุขภาพ
หอมกรุ่นเกินห้ามใจ เนสกาแฟ 3 in 1 ประกันภัยรถยนต์ธนชาติ 2 บวก ชน หาย ไฟไหม้ น้ำท่วม เราคุ้มครอง เริ่มต้น 7,900 บาท โทร 1770 กลุ่มบริษัทสามารถ หนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีครบวงจร
บรรหารฉลองวันเกิดครบรอบ 80 ปี บอกอายุเป็นแค่ตัวเลข แต่หัวใจยังหนุ่ม พร้อมเป็นโซ่ข้อกลางการเมือง ทักษิณยิ่งลักษณ์โฟนอินอวยพรด้วย เด็กอ้วนเมืองปทุมอายุ 8 ขวบเสียชีวิตสาเหตุอ้วนเกินวัย หนักถึง 80 กิโลกรัม โรคแทรกซ้อนรุมเร้า แม่เผย น้องชอบกินไส้กรอกและน่องไก่ทอด แท็บเล็ตป.1 มือดีทดลองออนไลน์สามารถดูหนังโป๊เข้าเว็บอนาจารได้ ด้านรัฐมนตรี ICT เผย แท็บเล็ตมีประโยชน์กับเด็ก แนะให้ใช้ออฟไลน์ เฉพาะเนื้อหาที่บรรจุไว้ รวบรวมทุกข่าวเด่น เน้นทุกประเด็นสำคัญ ทันทุกสถานการณ์ กับเก็บตกจากเนชั่น โดยธีระธัญไพบูลย์ วีณรัตน์เหล่าหะภัคกุล กนกรัฐวงศกุล และกฤษณะละไล
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทาง Nation Channel ทุกท่านนะคะและสวัสดีท่านผู้ฟังทาง 90.5 FM ค่ะ
เก็บตกจากเนชั่นเช้าวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ 20 สิงหาคม 2555 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณธีระ
คุณ วีณรัตน์ครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับเราเริ่มต้นสำหรับเช้าวันนี้นะครับผมพาดูสภาพอากาศโดยทั่วไปสักนิดหนึ่งนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็แจ้งมานะครับว่าร่องมรสุมพาดผ่านประเทศพม่าลาวแล้วก็เวียดนามตอนบนนะครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในอ่าวตังเกีย แล้วก็ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทย ลักษณะแบบนี้นะครับก็จะทำให้มีฝนกระจายเกือบทั่วไปนะครับบางแห่งก็จะเป็นฝนตกค่อนข้างที่จะหนักนะครับโดยภาพรวมทั่วทั้งประเทศเนี่ยนะครับจะมีภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็เช่นเพชรบุรีประจวบนะฮะชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลา และกรุงเทพมหานครและปริมณฑลพื้นที่เหล่านี้ฝนตกประมาณ 60% ของพื้นที่นอกนั้นนะครับจะเป็นภาคเหนือตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนตก 70% ของพื้นที่นี่ เป็นสภาพอากาศโดยรวมทั่วทั้งประเทศนะฮะ
ค่ะนอกจากนี้กรมอุตุนิยมวิทยายังรายงานด้วยนะคะว่าพายุไคตักอ่อนกำลังลงแล้วนะคะแต่ว่ายังมีอิทธิพลทำให้ภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคกลางตอนบนมีฝนตกต่อเนื่องอีก 2-3 วันนะคะแล้วตอนนี้มีพายุ depression ลูกใหม่กำลังก่อตัวขึ้นบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ค่ะซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาจะติดตามการเคลื่อนไหวของพายุลูกนี้นะคะถ้าเกิดว่าเข้าใกล้หรือว่ามีทิศทางเข้าสู่ประเทศไทยส่งผลกระทบต่อไทยเนี่ยก็จะแจ้งเตือนกันต่อไปนะคะส่วนกรณีฝนตกหนักค่ะจนน้ำท่วมเลยในเขตเทศบาลนครแม่สอดนะคะที่จังหวัดตากนะคะเมื่อวานนี้ก็คือว่าในช่วงเช้าทางเทศบาลนครแม่สอดเขาก็เร่งเปิดประตูระบายน้ำทั้งสองด้านนะคะเพื่อที่จะเร่งระบายน้ำแล้วก็มีการติดตั้ง เครื่องสูบน้ำกว่า 10 จุดด้วยกันค่ะเพื่อที่จะระบายน้ำออกจากพื้นที่เขตเทศบาลนครแม่สอดนะคะเพราะว่าถนนบางสายสูงประมาณ 50 เซนติเมตรนะน้ำ
อืม
รถเล็กเนี่ยไม่สามารถที่จะ แล่นผ่านไปได้มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะมาถึงวันนี้ค่ะเมื่อสักครู่นะคะมีการสอบถามไปปรากฏว่าน้ำเนี่ยลดแล้วนะคะลดแล้วสามารถสัญจรไปมาได้ตามปกตินะคะส่วนบริเวณรอบนอกเนี่ยอาจจะมีบางแห่งเป็นจุดๆที่ว่าน้ำอาจจะยังท่วมขังอยู่แต่ว่าไม่วิกฤตเหมือนเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้โอ้โหจะเดินทางอะไรไปไหนเนี่ยคือลำบากไปหมดเลยเพราะฉะนั้นที่แม่สอดที่จังหวัดตากนะคะรวมทั้งในอำเภอใกล้เคียงตอนนี้ก็คือว่าสถานการณ์ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ
อืม เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาฝนลงค่อนข้างจะหนักนะครับ มีอีกลูกหนึ่งนะฮะที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอาจจะพอได้ข่าวมาบ้างนะครับพายุโซนร้อนเทมบิงนะครับ TEMBIN นะครับ ซึ่งตั้งโดยญี่ปุ่นนะฮะ เป็นภาษาไทยก็หมายถึงคันช่างนะฮะเทมบิงเนี่ยนะฮะ พายุโซนร้อนเทมบิงเนี่ยอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับมีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางเนี่ย65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุลูกนี้จะมุ่งหน้าเข้าสู่ไทเปไต้หวันในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็จะยังไม่มีผลกระทบต่อไทยนะครับทิศทางของพายุลูกนี้ยังต้องดูกันต่อไปนะครับแต่เบื้องต้นยังไม่มีผลกระทบกับไทย นะครับเทมบิงนะครับแปลว่าคันช่างภาษาญี่ปุ่น
ค่ะ แต่ว่าฝนตกหนักเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุด้วยหรือเปล่านะคะที่เมื่อวานนี้ทำให้ถนนทรุด
ครับ
นะตรงสี่แยกอโศกค่ะ โดยที่หลุมเนี่ยกว้างประมาณ1ฟุตนะคะยาวประมาณ1เมตรลึกประมาณ1เมตรครึ่งด้วยกันเมื่อวานนี้ตอนประมาณ10 โมงเช้านะคะก็เลยจะต้องมีการปิดตรงถนนช่วงนั้นเอากรวยมาวางนะคะก็เลยทำให้ช่วงที่ เอากรวยมาวางเนี่ยก็รถติดอันนี้ก็ธรรมดานะคะทางด้านของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะคะเมื่อวานนี้เที่ยงก็ไปตรวจตรงจุดเกิดเหตุก็บอกนะคะว่าสาเหตุที่ถนนทรุดเนี่ยจนเกิดเป็นหลุมก็เพราะว่าทางการประปานครหลวงทำการซ่อมท่อระบายน้ำจนเสร็จนะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ก็เลยทำให้ถนนเนี่ยเกิดทรุดตัวลงนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการซ่อมแซมถนนชั่วคราวใช้เวลาอีกประมาณ1ชั่วโมงนะคะช่วงบ่ายก็เสร็จแล้วก็สามารถเปิดถนนใช้สัญจรไปมาได้ตามปกตินะคะส่วนทางด้านของผอ.สำนักงานเขตคลองเตยนะคะคุณวิภารัตน์ชัยยานุกิจค่ะก็บอกนะคะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักด้วยนะคะก็เลยอาจจะทำให้ดินบริเวณดังกล่าวเนี่ยสไลด์ตัวลงไปด้วยคือนอกเหนือจากว่าการประปานครหลวงเขามาวางท่อประปาแล้วเนี่ยนะคะฝนตกหนักก็อาจจะมีส่วนด้วยทำให้ถนนทรุดค่ะก็เดี๋ยวต่อจากตรงนี้ไปทางกทม.ก็บอกว่าจะไปเอ็กซเรย์ถนนสายหลักกันนะคะว่า มีตรงไหนอีกหรือเปล่านะคะที่อาจจะน่าเป็นห่วงแต่ว่าที่ผ่านมาหลังน้ำท่วมเนี่ยก็ไปตรวจสอบแล้วก็ไม่มีจุดไหนที่น่าเป็นห่วงมากจนเกินไปนะคะ
เนี่ยนะฮะ
เอาเป็นว่าสัญจรไปมาตามปกติได้
เมื่อวานนี้ซ่อมแซมก็โดยการเอาหินคลุกมาเทลงในหลุมแล้วก็เทยางมะตอยทับเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะฮะข่าวบอกว่า
ใช่ค่ะ
ตอนที่เกิดหลุมแบบนี้ตอนซ่อมแซมเนี่ยนะฮะรถติดมากผู้ว่าสุขุมพันธ์ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์
ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไว้
ซ้อนมอเตอร์ไซค์ของเทศกิจมา
ใช่ก็เล่นเอาตรงแบบสี่แยกอโศกเลยนะปกติก็ติดอยู่แล้วนะคะแล้วมามีอย่างนี้อีกค่ะ
นะครับ โอ้โห ใช่ครับ เอามาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ย้อนให้ฟังนิดหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ตอนช่วงเช้านะครับเหตุเกิดเนี่ยตอนวันที่18วันเสาร์ตอนเช้าแล้วก็เป็นข่าวของวันอาทิตย์เนี่ยนะฮะ ในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับบนถนนสายพระพรหมนพวงศ์นะครับ เยื้องกับปากทางเข้าวัดหนองจระเข้มีคนถูกยิงเสียชีวิตนะครับชื่อคุณออดแซ่ผัว ออดแซ่ผัวอายุ49นะครับเป็นผู้คุมเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชเนี่ยนะฮะตำแหน่งจริงๆก็คือเป็นผู้คุมอยู่ในเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชนะครับแต่อยู่ในตำแหน่งผู้ช่วยหัวหน้าเรือนพยาบาลของเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชถูกยิงเสียชีวิตนะครับ ตอนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะคุณผัวก็กำลังขับรถกลับบ้านเพื่อเอาอาหารสำเร็จรูปมาขายนะครับแล้วก็ปรากฏว่าถูกดักยิงระหว่างทางนะครับคนร้ายเนี่ยมีทั้งขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ ขับรถกระบะมานะครับที่สุดแล้วก็ถูกยิงจนกระทั่งเสียชีวิตนะครับกลุ่มที่ยิงเป็นใครสาเหตุเพราะอะไรเนี่ยเดี๋ยวคุยกับผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชนะครับผบ.สุรพลแก้วพราไดนะครับสวัสดีครับผบ.สุรพลครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับคุณสุรพลพอทราบหรือยังครับว่ากลุ่มของคนร้ายที่ลงมือฆ่าคุณผัวเนี่ยนะฮะเป็นคุณออดเนี่ยนะฮะเป็นกลุ่มไหนฮะ
ครับก็เราก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ
ครับ
แล้วก็ ทาง เราก็ประสานกับตำรวจทางตำรวจก็คงจะมีข้อมูลนะครับ
ค่ะแต่ว่า
ทางเราก็ไปมีข้อมูลไปให้ทางตำรวจนะครับแล้วก็ตำรวจก็ น่าจะเป็นแนวทางเดียวกันครับกลุ่มไหนเราพอจะรู้ครับ
คือเรา ค่ะคือเรารู้เลยใช่ไหมคะว่ากลุ่มไหนของ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนแต่น่าจะเป็นกลุ่ม
การค้ายาเสพติด
นะก็ขอเวลานิดนึงให้ทางตำรวจ
ครับ
เดี๋ยวจะพูดคุยครับ
ครับใช่ที่ลงในหนังสือพิมพ์ว่ากลุ่มของเสือค่ำอะไรนี่ป่ะฮะ เสือค่ำหรือเสือคล้ำเนี่ยนะฮะ ใช่กลุ่มนี้ไหมครับ
เสือคล้ำนี่เสียชีวิตไปนานแล้วครับ
ใช่ใช่แต่ว่าเป็นลูกหลานเป็นเครือข่ายของเขาอันนี้ใช่ไหมฮะ
น่าจะเป็นลูกหลานครับ เป็นเครือข่ายครับคงจะเป็นก็ต้องฟังจากตำรวจนะครับช่วงนี้ครับ
แต่ว่าแนวโน้มน่าจะเป็นกลุ่มนี้ไหมครับ
เราก็มองไว้หลายกลุ่มนะ
ครับ
ครับประมาณ2กลุ่มนะ
ครับที่ผ่านมาเนี่ยคุณออดเคยร้องเรียนกับคุณสุรพลอะไรบ้างไหมครับเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดในเรือนจำ
ค่ะ
ครับก็เขามีบันทึกมาเมื่อวันที่10 กรกฎาคมนะครับ
ครับ
ก็แจ้งว่ามีคนโทรศัพท์มาให้สินบนในลักษณะเปิดทางให้ยาเสพติดเข้านะ
ครับ
แล้วเขาก็บันทึกมาถึงผมแต่ไม่มีหมายเลขไม่มีชื่อนะครับเพราะเป็นโทรศัพท์ไม่มีหมายเลขครับ
ค่ะ
บันทึกนั้นก็คือว่าแจ้งว่ามีคนพยายามจะติดสินบนคุณออด
ครับ
เพื่อให้ยาเสพติดเนี่ยลักลอบจากภายนอกเข้ามาภายในเรือนจำได้
ครับครับ
แล้วตอนนั้นคุณออดเขารู้ไหมครับว่าเป็นกลุ่มไหนที่โทรศัพท์มาหาเขา
ไม่รู้ครับก็ไม่ได้ผมก็สอบถามเขาบอกไม่รู้ไม่ ก็ไม่บอกชื่อมานะครับแล้วก็
ค่ะ
อืม
เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ไม่มีหมายเลขครับ
ค่ะแล้วคุณออดปฏิเสธไปเหรอฮะก็เลยมา
อืม
ครับ
ถูกดักยิงเสียชีวิตแบบนี้
ก็เราเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะหลังจากช่วงนั้นแล้วก็คุณออดก็จับยาเสพติดอีก นะเป็นยาเสพติดที่ติดมากับเวชภัณฑ์คือยา ทาผิวแก้แพ้นะครับที่เขาขอจากภายนอกให้แพทย์สั่งมานะคุณออดก็เจอผมว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องนะในกลุ่มเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
ค่ะเอาอย่างนี้ตอนนี้ดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ผู้คุมเรือนจำท่านอื่นยังไงอะคะ
ครับปัจจุบันนะครับเราก็มีกำลังเจ้าที่ตชดนะครับที่424นะมาช่วยอยู่เป็นเดือนกว่าแล้วครับ
อืม
ประมาณ30คนก็ แล้วก็มีตำรวจภูธรพระพรหมเขาก็ดูแลรอบนอกนะครับแต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่มันเกิดห่างจากเรือนจำประมาณ6
อืม
กิโลเมตรนะก็ไกลจากที่เราดูแลอยู่ครับ
อย่างนี้แปลว่าจากการกวาดล้างนะคะ
อืม
เรือนจำเนี่ยที่เป็นข่าวใหญ่ไปก่อนหน้านี้เนี่ยคือยังไงฮะไม่ได้ทำให้เครือข่ายยาเสพติดกลัวหรืออะไรเลยกลับแต่จะข่มขู่มารุนแรงมากยิ่งขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
ครับการจับหลังจากจับกุมนะเราก็ใช้มาตรการเข้มข้นนะครับ โดยรอบนอกนี่ตชด.จะดูแลแล้วตอนนี้เขาก็ไอ้เรื่องขว้างปาโทรศัพท์นี่มันก็หยุดไปเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
ทางเข้าที่จะเข้าได้คือทางหน้าเรือนจำนะครับ วิธีการให้ก็คือเข้ามาทางพนักงานเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ต้องขังซึ่งไปปฏิบัติหน้าที่ ไปทำงานภายนอกแล้วกลับเข้ามานะครับ
ค่ะ
ผมก็ว่าเขาคงพยายามจะเข้าทางประตูด้านหน้าคือเข้าทางเจ้าหน้าที่นะครับก็พยายามติดสินบนนะครับ
อืมอืม
ก็ ถือว่ามาตรการที่เราป้องกันการเข้าเนี่ยเราป้องกันเข้มข้นมากเพราะฉะนั้นเขาก็ต้อง พยายามมากที่สุดเป็นความพยายามนี่มีมาโดยตลอดนะครับแต่เราก็สกัดกั้นอยู่ครับ
อืม อืมค่ะ
อืมครับครับเอ๊ะมันจะเกี่ยวกับ คือมันมีข่าวว่ามันมีบรรดาผู้คุมก่อนหน้านี้ที่ ถูกจับกุมในเรื่องของเข้าไปพัวพันกับยาเสพติดแล้วที่สุดแล้วชิงลาออกไปก่อนเนี่ยคนกลุ่มนี้เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารคุณอ่อนนี่ไหมฮะ
ตอนนี้ข้อมูลมันยังไม่ถึงนะครับ
เออ
นะก็ไป ขยายไปเรื่อยๆนะแต่ถึงใครก็ดำเนินการทุกคนครับ
ครับครับเอ๊ะคุณสุรพลผมถามนิดนึงว่าเวลาผู้คุมเนี่ยนะฮะทราบเรื่องของการ
ค่ะ
ขนส่งยาเสพติดมีการลักลอบเอายาเสพติดเข้ามาในเรือนจำเนี่ยนะฮะ ผู้คุมต้องเป็นคนทำรายงานขึ้นไปหาผู้บังคับบัญชาเองใช่ไหมฮะ
ครับนะคนที่จับกุมได้ต้องรายงาน ต้องรายงานเป็นตามลำดับชั้นนะครับมาถึงผมครับ
สมมติว่ายังไม่ได้จับกุมแต่ว่าพอทราบเรื่องทราบราวว่าเขาจะมีการขนส่งจะมีการลักลอบเข้ามาเนี่ยตัวเขาเองต้องเป็นคนทำรายงานใช่ไหมครับ
ครับก็จะแจ้งนะครับ
เออ
ผมทำมาตั้งลายลักษณ์อักษรแล้วก็เป็นจาก็ได้นะครับ
ครับทีนี้มันมีประเด็นอย่างนี้มันมีประเด็นที่ลูกของคุณอ่อนเนี่ยบอกว่า เวลาเจ้าหน้าที่พบยาเสพติดเนี่ยทำไมเจ้าหน้าที่ต้องเป็นคนเดินเรื่องร้องเรียนเองเนี่ยนะฮะทำไมไม่มีนิติกรดำเนินการให้อันนี้มันหมายถึงยังไงฮะ
ครับ ก็โดยปกตินะครับการดำเนินการทางวิทยาทั่วไปเนี่ยผู้ที่รู้เห็นหรือเห็นก็จะรู้มีข้อมูลมากที่สุดนะ
ครับ ฮะ
เพราะเวลาขึ้นศาลอะไรเนี่ยก็ต้องสืบพยาน ใช่ไหมฮะก็ต้องสืบคนที่จับกุมได้ก็เป็น
อืม
เออ
ปกติอยู่แล้วครับ
แต่ว่าพอแบบนี้แล้วก็จะทำให้ผู้คุมคนนั้นที่เป็นคนแจ้งหรือขึ้นไปเป็นพยานเนี่ยก็จะไม่ได้รับความปลอดภัย
ผมว่าไม่ใช่ประเด็นนะครับมัน
ครับ
คือยังไงมันก็ต้องดำเนินคดีนะครับ
ครับ
คนจับกุมได้ยังไงว่าถึงเวลาก็ต้องไปขึ้นศาลอยู่ดีเขาก็ต้องรู้ตัว
อืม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 ฮะ
นะ แล้วข่าวสารอย่างนี้มันปิดไม่ได้นะว่าใครจับกุมได้มันต้องรู้กันอยู่แล้วครับ
อ๋อ ครับ
อย่างนี้นอกเหนือจากคุณออดนะคะที่มีรายงานไปเกี่ยวกับเรื่องการพยายามที่จะขนยาเสพติดเข้ามาในเรือนจำอีกมีการรายงานของท่านอื่นอีกไหมคะ
ครับผมก็เปิดโอกาสทุกคนนะครับว่าถ้ามีอะไร เกี่ยวข้องนี่ให้รายงานขึ้นมา นอกจากคุณออดยังไม่มีนะครับ
อย่างนี้ความพยายามของแก๊งยาเสพติดต่างๆเนี่ย กับที่เรือนจำที่นครศรีธรรมราชเนี่ยคือยังไงฮะก็ยังพยายามค้าขายกันเหมือนเดิมหรือว่าเป็นยังไงฮะสถานะตอนนี้
ปัจจุบันนะครับผมว่าจะมีกลุ่มอยู่ไม่กี่กลุ่มนะที่มีความต้องการยาเสพติดนะ เวลานำเข้านี่มันจะได้น้อยมากตอนนี้นะก็ตอนนี้มันวิวัฒนาการเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ จากเมื่อก่อนกว้างตอนนี้ไม่กล้าแล้วก็ใช้ ล่าสุดนะครับประมาณ2 อาทิตย์นี้ใช้ยิงแบบหน้าไม้นะฮะน่าจะเป็นหน้าไม้ดีมาก
อืม
ของ นะครับยิงได้ถึง300 เมตรนะยิงเข้ามาแรงจำเราก็จับกุมได้ครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
กลัวไหมคะหรือว่าทางเจ้าหน้าที่เองตอนนี้ขวัญกำลังใจเป็นยังไงคะ
โดยคนใกล้ชิดผมนะครับเห็นเขาไม่เคยกลัวเรื่องนี้นะครับ
อืม
แต่ผมก็รู้ว่าอาจจะเพื่อนร่วมงานเสียชีวิตเนี่ยอาจจะมีความเสียใจบ้างนะครับแต่การปฏิบัติหน้าที่ทุกคนก็ยืนยันกับผมว่าจะทำงานเข้มข้น นะไปทำตามหน้าที่อย่างเข้มแข็งต่อไปครับ
ครับครับการเสียชีวิตของคุณออดเนี่ยเราตีกรอบของการคลี่คลายคดีเรื่องนี้ไว้ไหมครับว่าต้องภายในกี่วันกี่วัน
ไม่ได้กำหนดผมก็ เรื่องนี้การสอบสวนอยู่กับตำรวจแต่ประสานกันทุกวันนะครับกับท่านผู้การ
ครับ ครับ
แล้วคุยกันวันหลายรอบครับก็
อืม
บางสิ่งบางอย่างเราก็เรียนท่านไม่ได้นะครับขอให้เป็น ให้ทางตำรวจดำเนินการไปก่อน
ครับได้ครับได้ครับครับครับเอาละฮะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณสุรพลคะ
ขอบคุณครับคุณสุรพลครับ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณสุรพลแก้วพระไดนะครับผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชนะครับอย่างที่คุณสุรพลเล่าให้ฟังว่าคือก่อนหน้านี้นะครับประมาณสัก เมื่อวันที่10กรกฎาคมเนี่ยนะฮะทางคุณออดเนี่ยเคยมีหนังสือร้องเรียน ทำบันทึกนี่นะฮะไปถึงทางผู้บัญชาการเรือนจำนะครับแล้วก็บอกในทำนองว่าเนี่ยตอนนั้นบันทึกเขาเป็นแบบนี้นะครับ มีโทรศัพท์เข้ามา แล้วก็ไม่โชว์เบอร์นะครับไม่แสดงหมายเลขที่ต้นทาง เสนอเงินให้คุณออดเนี่ย 200,000 บาทนะครับคุณออดเขียนรายงานไปว่า ในโทรศัพท์นั้นเขาบอกว่าให้พี่ออดเอาไว้กินเหล้านะฮะ 200,000 บาท แต่คุณออดเนี่ยบอกนะครับทำบันทึกไปถึงทางคุณสุรพลเนี่ยบอกว่าผมไม่ต้องการผมไม่เอา ผมรักในหลวง นะครับ จนกระทั่ง30กรกฎาคมคุณออดตรวจพบยาไอซ์ 6.21 กรัมถูกยัดมาในหลอดครีมทาแผลนะครับ ก่อนที่จะทำรายงานส่งให้กับพนักงานสอบสวนมาดำเนินคดีนะครับนี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นสาเหตุเรื่องนี้
อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าคือตำแหน่งของคุณออดเนี่ยนะฮะเป็นผู้ช่วยพยาบาล ก็ถ้าหากว่านักโทษเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเวลาจะเบิกของเบิกยามาจากโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะตรงนี้เขาก็จะต้องตรวจสอบดูว่ามีอะไรที่มันปนเปื้อน
ยา
หรือว่าลักลอบเข้ามาพร้อมกับยาเหล่านั้นหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ ภรรยาของคุณออดเองก็เชื่อว่ามาจากสาเหตุนี้แหละนะคะที่ทำให้สามีตัวเองเนี่ยต้องเสียชีวิตนะคะภรรยาคุณออดบอกว่าสามีของตนเนี่ยทำงานเป็นผู้คุมมานาน
ครับ
24 ปีแล้วนะคะเคยรับโล่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นเมื่อปี
อืม
2542 แล้วก็ตั้งใจว่าปีหน้าเนี่ยจะเข้าโครงการ Early Retire ด้วยคือปีนี้
อืม
49 ปีหน้าก็
อืม
50 นะก็จะเข้าโครงการ Early Retire ด้วย แล้วก็ระยะหลังเนี่ยก็มาเล่าให้ตัวเองกับลูกๆฟังนะคะว่าหนักใจเรื่องที่ทำงาน ก็คือจับกุมยาเสพติดที่ลักลอบใส่ในยารักษาโรคเนี่ยเพื่อที่จะเข้ามาในเรือนจำได้นะคะ แต่ว่า มีการโทรมาเสนอสินบนอีก แต่ว่าสามีเนี่ยไม่เอาแล้วก็ไป
อืมอืม
แจ้งความดำเนินคดีจนในที่สุดเนี่ยก็มาเสียชีวิตแบบนี้ก็เลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยจับกุมคนร้ายให้ได้ เพื่อไม่ให้สามีของตัวเองนั้นต้องตายฟรีนะคะ ในขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะพลตำรวจตรีรณพงษ์สายแก้วก็บอกนะคะว่า ตำรวจชุดสืบสวนตอนนี้กำลังระดมไล่ล่าคนร้ายแก๊งนี้อยู่นะคะ ก็เอาละเขาก็มีวิธีการของเขานะคะ ตอนนี้พอจะรู้ตัวแล้วว่าแก๊งคนร้ายแก๊งนี้มีใครบ้าง เชื่อว่าอีกไม่นานน่าจะจับกุมตัวได้ ตัวของ พลตำรวจตรีรณพงษ์เองมีค่าหัวนะคะ
ใช่ครับ
ค่าหัว 15 ล้านบาทนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวเองก็บอกว่าไม่เคยกลัว จะพยายามล้างขบวนการนี้ให้สิ้นซากอย่างแน่นอน
อืม ขนาดตำรวจยังมีค่าหัวเลยฮะ
ค่าหัว 15 ล้านบาท
แล้วก็มันก็จะลดหลั่นกันลงมา
ใช่
นะฮะ พูดถึงเรื่องยาเสพติดนะครับเมื่อวานนี้ มีการแถลงข่าวการจับกุม ผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะชื่อนางหญิงสุคน วิทยาภาหรือว่าชื่อไก่นะครับอายุ 43 เป็นเครือข่ายเอเย่นยาเสพติดรายใหญ่ของภาพ 70 ไร่นะครับของกลางเนี่ยยาไอซ์ 50.77 กรัมนะครับแล้วก็เครื่องชั่งดิจิตอล1เครื่องนะครับแล้วก็มีสมุดบัญชีรายชื่อลูกค้าแล้วก็บัญชีผู้ค้ายาไอซ์ด้วยนะครับจากการสอบสวนเนี่ยนะฮะ ผู้หญิงคนนี้ชื่อนางหญิงสุคนให้การรับสารภาพว่ายาไอซ์เป็นของสามีที่รับมาจากเอเย่นเครือข่ายภาพ 70 ไร่นะครับแล้วก็เอาไปขายให้กับวัยรุ่นในพื้นที่ส่วนตัวเขาเนี่ยเป็นคนทำบัญชีลูกค้าแล้วก็เก็บเงินทำแบบนี้มา10 กว่าปีนะฮะท่านผู้ชมฮะทำแบบนี้มา10 กว่าปีจนกระทั่งที่สุดแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมเอาไว้ได้นะครับโอ้โหพัวพันกับเรื่องยามา10
ดีค่ะ
กว่าปี
ใช่ ดีค่ะ ต้องจับให้หมดนะคะ อันนี้ก็เตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเวลาที่จะขับรถแล้วก็ข้ามทางรถไฟเกิดอุบัติเหตุอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ เมื่อคืนนี้ค่ะเมื่อคืนนี้ตอนเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะคะเหตุเกิดที่จังหวัดนครปฐมค่ะก็คือว่าเป็นรถเก๋งนะคะพยายามที่จะข้ามทางรถไฟแต่รถไฟเนี่ยมาพอดีก็เลยชนแล้วก็ทำให้ผู้ที่อยู่ในรถเก๋ง4 คนเสียชีวิตทั้งหมดเลยนะคะก็คือเป็นครอบครัวกันหมดเลยนะคะโดยที่คุณแม่เนี่ยนั่ง ตรงฝั่งข้างหน้าข้างคนขับลูกสาวเป็นคนขับข้างหลังก็มีญาติตัวเองอยู่แล้วก็ลูกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมีคนเสียชีวิตไปทั้งหมด4คนด้วยกันรวมทั้งเด็กชายอายุ6ขวบ1คนตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบนะคะเด็กชายเนี่ยยังนอนหายใจรวยรินอยู่ส่งตัวโรงพยาบาลแต่ว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็เลยเสียชีวิตนะคะจากการสอบสวนเบื้องต้นค่ะคุณผู้หญิงที่ขับรถเก๋งนะคะก็ออกมาจากวัดงิ้วรายแล้วก็มีคุณแม่นั่งคู่มาด้านหน้าพี่สาวนั่งข้างหลังคู่กับลูกชายของพี่สาวนะคะก็มากัน4คนปั๊บเลี้ยวขวาข้ามทางรถไฟ
อืม
รถไฟมาพอดีก็เลยชนกันอย่างจังนะคะจน รถไฟเนี่ยลากรถเก๋งจากจุดเกิดเหตุไปอีกประมาณ20เมตรแล้วก็ไปตกตรงร่องกลางระหว่างรางรถไฟค่ะก็เลยทำให้ ทั้งหมดเสียชีวิตนะคะ
อืม
เจ้าหน้าที่การทางรถไฟคนหนึ่งบอกว่าถนนข้ามทางรถไฟสายนี้เป็นเส้นทางที่ชาวบ้านลักข้ามกันโดยที่ทางรถไฟไม่ได้อนุญาตแต่อย่างใดก็เลยไม่มีที่กั้นแต่ว่ามีป้ายเตือนบอกให้หยุดแต่ว่าผู้ที่ใช้เส้นทางข้ามตรงนี้เนี่ยคือใช้มากเพราะว่าทางท้องถิ่นเขาพัฒนาจนกลายเป็นถนนเส้นทางที่สะดวกแล้วเป็นสายหลักไปแล้วนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่ทางที่การรถไฟ
อืม อืม
อนุญาตเขาก็เลยไม่มีที่กั้นให้
ครับ อืม
เนี่ยไม่มีที่กั้นให้ ทางคนขับรถก็คงจะขับมาไม่ทันเห็นหรืออะไรก็แล้วแต่รถไฟมาพอดีจะเอกันเสียชีวิตไป4คนด้วยกันนะคะ
โอ้โห
ทางด้านของพนักงานสอบสวนก็บอกว่าเดี๋ยวขอทำการตรวจสอบก่อนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยสาเหตุอะไรเป็นยังไงกันแน่แต่นี่คือเหตุการณ์เบื้องต้นที่เกิดขึ้น
เสียชีวิตที่ 4นะฮะ
4 คนเลยนะคะแล้วก็สามีของคุณผู้หญิงที่นั่งข้างหลัง
โอ้โห ครับ
ที่เสียชีวิตไปกับลูกด้วยก็คือเสียทีเดียวเสียภรรยาแล้วก็ลูกชายไปด้วย
ครับ โอ้โห
คิดดูกันแล้วกันว่า คือเจ้าตัวบอกเลยว่าตกใจแทบล้มทั้งยืน
อืมอืม
ภรรยาแล้วก็ลูกชายแล้วยังแม่ยายอีกแล้วน้องภรรยาอีกนี่นะคะ
อืม
ต้องระวังค่ะ
ครับ เอาละครับเราพักช่วงนี้กันสักครู่หนึ่งนะฮะ
ค่ะ